สวัสดีค่ะ แฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสธรจ้า มื้อนี้มาทำกับข้าวเช้ากันเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีไทยแหน่ ลาวแหน่นะคะ พูดไทยไม่คล่องค่ะ <laughs> เฮ็ดอาหารเช้าให้ลูกสาวไปกิน กินไปโรงเรียนจ้า อันดับแรกทอดไส้กรอกนะจ๊ะ ทอดไส้กรอกสี่อัน แบ่งคนละสองอันค่ะ ทำไข่เจียวค่ะ ตีไข่คนละใบนะคะ ทอดไข่ผู้ละหน่วยจ้า ก็สิเฮ็ดอันเมนูง่ายๆ นี่แหละจ้า บ่ยาก บ่ยาก เฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆ กินขอให้อิ่มท้องไปโรงเรียนก็พอเด้อพี่น้องป้องปาย บ่ต้องหยังหลายดอกค่ะ บ่ต้องอิหยังมากมาย ปะนาเด้ ยืมคำคนอื่นเขามาเว้า มื้อนี้บ่ต้องมีอิหยังมากมายดอกพี่น้อง <laughs> อิหยังบ่ต้องมากมายดอกพี่น้อง เขาเจ้าว่าจั่งซี้เนาะ ก็ว่านำเพิ่น ไข่เจียวนะคะ พอไข่ใกล้จะสุกแล้ว เราก็จะทำการ เบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง เบิ่งให้จบเด้อว่าข้อยสิเฮ็ดหยัง ข้อยจะเอางูสิงมาพันหรือเปล่าไม่รู้ พวกเจ้าก็ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ เอาไส้กรอกมานะคะ แล้วก็เอาไข่ม้วนนะจ๊ะ ไข่ม้วน เขาเรียกไข่ม้วน มันก็สิฮ้อนแหน่ ก็สิพลิกกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะ เบิ่งไหม อันนี้เขาว่าไม่ใช่มืออาชีพ ถ้ามืออาชีพนี่พันล้อมอ้อมล้อมอ้อมไปโลดเด้นี่ อันนี้บ่แม่นจ้า เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกจ้า จักสิเฮ็ดหยังให้ลูกกินพี่น้อง เฮ็ดคิดเมนูหยังก็บ่ออก ไส้กรอกที่บ้านมี ไข่ที่บ้านมี ทำไปจั่งซี้ล่ะ ม้วนไม่ได้ ไม่ใช่มืออาชีพ เสร็จแล้วหนึ่งม้วนนะจ๊ะ พี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งม้วน อันที่สอง ลูกมีสองคนก็เฮ็ดสองอันนะพี่น้องเนาะ ผู้ละอัน ผู้ละอันไป ยังบ่แย่งกัน อันที่สอง อันที่สองนี่ก็สิมืออาชีพแหน่เด้ อันแรกนี่ก็สิม้วนละ ม้วนล้อมอ้อมล้อมอ้อมอยู่ อันน่ะ ม้วนล้อมอ้อมล้อมอ้อมอยู่หั่นน่ะ นี่อันที่สองก็สิมืออาชีพขึ้นนิดหน่อย มันฮ้อนมือพี่น้อง มันฮ้อนมือ มันฮ้อนมือ นะจ๊ะ นี่ไง เสร็จแล้ว อันที่สอง สวยงาม เสร็จแล้วจ้า เมนูอาหารเช้าวันนี้ก็จะออกฝรั่งนะจ๊ะ แต่ว่าลาวทำค่ะ <laughs> ลาวเฮ็ดเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้จบเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เบิ่งให้จบแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ให้เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเมืองยโสแฟนเพจได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บายบายนะคะ จุ๊บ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 นะคะทุกคน โอเค เนี่ย สวยงาม บายบายนะคะทุก